อุ๊ย อ๋อ
อ้าวมาแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะท่าน วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
วันนี้เราจะทำตับเหล็กจ้ะ
ตับเหล็กเหรอคะอืมว่าแต่ตับเหล็กนี่มีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนอะคะ
คิดว่าน่าจะมีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน
อืมทำไมล่ะคะ
เพราะสมัยโบราณนั้นคนไทยไม่ได้ มีหมูเลี้ยงหมูเป็นอาหาร
อ๋อก็คือคนจีนเป็นคน
นำนำเข้ามามาแนะนำคนไทยเลี้ยงจนแพร่หลายจนทุกวันนี้
นำหมู อ๋อมาให้คนไทยเลี้ยง อ๋อก็เลยนำมาทำเป็นอาหารด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
เป็นอาหาร
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงกันเลยไหมคะ
อ่าเดี๋ยวมาดูนะคะเครื่องปรุง
ค่ะเริ่มจากอะไรคะ
อันนี้นะคะตับเหล็กนี่
ตับเหล็กอืมตับเหล็กนี่เป็นอวัยวะส่วนไหนของหมูอะคะ
คือม้าม
ตับเหล็กคือม้ามเหรอคะอืมแต่ว่าเราเรียกว่าเป็นตับ
ม้ามของหมู เราเรียกว่าตับเหล็ก
อืมค่ะ ต่อไปเป็นอะไรคะ
อันนี้นะคะ เสี่ยงจี้ค่ะอันนี้
ซิ่งจีซิ่งจีคืออะไรคะ
คือไตของหมู
ไตนะคะเมื่อกี้ม้ามค่ะ ต่อไปเป็นอะไรคะ
ต่อไปเป็นอันนี้นะคะมันหมู
มันหมูไว้ใช้ทำอะไรคะมันหมู
เอาไว้ใส่ในส่วนผสม หมูสับตัวนี้เราจะใส่ในน้ำ
อ๋อหมูสับ
น้ำในน้ำน้ำแกง
ค่ะอ๋อให้มีรสชาตินะคะ
อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะโครงไก่ต้มน้ำซุป
โครงไก่ อ๋อต้มน้ำซุปด้วยโครงไก่
จะเป็นกระดูกหมูก็ได้ทีนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้สำหรับดับคาว
ขิง นั่นเองเอาไว้ดับคาวเลยใช่ไหมคะ
อ่าเอาไว้เอ่อดับคาวจากพวกเครื่องในสัตว์นี่ก็จะเป็น เอ่อกระเทียม กระเทียม
อืม
เอ่อรากผักชี
กระเทียมนะคะ
แล้วก็พริกไทย
พริกไทยรากผักชีอืม
ตัวนี้สำหรับเอามาโขลกรวมกัน
ค่ะ
เพื่อใส่ลงไปผัดกับเครื่องในก็ดับคาวเช่นเดียวกัน
อืม ดับคาวเช่นเดียวกันนะคะอืม ต่อไปเป็น
แล้วก็เพิ่มด้วยข่าตัวนี้ก็ช่วยดับคาวอีกแรงหนึ่ง
ค่ะ อ๋อเรียกว่าถ้าใครที่กลัวว่าทานอาหารที่เป็นเครื่องในแล้วจะมีกลิ่นคาวนี่ก็
นะคะ ค่ะ เพราะเครื่องในจะกลิ่นคาวกว่าส่วนที่เป็นเนื้อ
พวก สมุนไพรช่วยได้
ก็จะใส่ข่าด้วย
อืม ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือน้ำมันหมูที่เราเจียวมา
ค่ะ อ๋อที่เจียวจากน้ำมันหมูแล้วอื
เอาไว้ผัด เครื่องในสัตว์
ม
นะคะ
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นเอ่อเครื่องเครื่องปรุงหลักนะคะ
ค่ะ
น้ำส้ม
น้ำส้มน้ำส้มนี่สมัยโบราณนี่มีด้วยเหรอคะ
มีค่ะหมักจากข้าวหรือหมักจากผลไม้เช่นสับปะรด
อ๋อ ต่อไปเป็น
เป็นเครื่องปรุงรสเค็มก็เป็นน้ำปลา
อ่าน้ำปลานะคะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลสมัยโบราณไม่มีผงชูรส
ค่ะ อื
ก็ใช้ตัวนี้คนโบราณเรียกว่าเป็นการตัดรส
ม ตัดรส
ให้รสกลมกล่อมขึ้น
ด้วยน้ำตาล
ไม่ใช่มีรสเค็มอย่างเดียว
อืมค่ะ
ตัวนี้สุดท้ายนี่นะคะก็จะเป็นเครื่องโรยหน้าให้มีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นก็คือ
ค่ะ อื ม
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีนั่นเองโรยหน้ามีกลิ่นหอมด้วยนะคะ
ไว้โรยหน้า ให้มีกลิ่นหอมค่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยนะคะ
อ่าจะมาดูนะ เดี๋ยวเราจะก่อนอื่นนะเราจะต้องโขลกนี่ก่อนรากรากผักชีกระเทียมพริกไทยไว้ก่อน
ค่ะโขลกรวมกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีรากผักชีนะคะ กระเทียมพริกไทย
กระเทียม แล้วก็มีข่า
ค่ะอืม
อันนี้ไปทำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มใช่ไหมคะ โขลกรวมกันใช่ไหมคะ ก็โขลกจนละเอียดเลยใช่ไหมคะ
โขลกจนละเอียด
อืม
อ่าละเอียดแล้วก็ตัก
อ่า
ใส่ถ้วยเก็บไว้ก่อน อ่าละเดี๋ยวละเอียดแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำเส้นจี้ตรงนี้
ค่ะซึ่งจริงนี่คือเริ่มทำยังไงคะต้องทำยังไงก่อน
เดี๋ยวจะผ่าผ่ากลาง แล่เอาข้างพังผืดข้างในออก
อืม อ๋อต้องมีวิธีการผ่าด้วยใช่ไหมคะ
มีวิธีการแล้วก็เอาไปแช่น้ำเพื่อเอากลิ่นออก
อืม
เพราะจะมีกลิ่นในในนี้
อืม
ค่อนข้างแรงอ่า
อ่า
อ่าเดี๋ยวผ่านะคะผ่า แล่ตรงกลางออก
ค่ะต้องมีวิธีการด้วย
แช่น้ำใส่เกลือ
อ๋อ เริ่มจาก ผ่ายังไงก่อนคะ
ผ่ากลางค่ะผ่าลงสองชิ้นผ่าตามยาว
ผ่ากลางเลยนะคะ อืมตามยาวผ่ากลางนะคะ
เดี๋ยวเราพักตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปดู
ค่ะ
ต้มน้ำซุปเตรียม
ค่ะได้เลย
มาดูตรงนี้นะอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ต้มน้ำซุปไว้ยังไม่เดือดอ่ะดูซิเดือดยัง อ่านะเดี๋ยวต้มน้ำซุปเดือดอันนี้คือน้ำน้ำโครงไก่ที่เราเตรียมไว้อันนี้เราต้มกรองเสร็จแล้วพอตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะเอาหมูสับ
ค่ะ ค่ะ
มาใส่
อ๋อมาลวกใส่ในนี้
อ่ามาลวกใส่ในนี้
ค่ะ
กับตัวนี้ตับเหล็ก
ค่ะ
เอ่อตัวตัวเส้นจี้ตับเหล็กเราก็ต้มแล้วก็หั่นไว้อันนี้เราหั่นไว้แล้ว
ตับเหล็ก อ่า หั่นไว้แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราก็รอทำเส้นจี้เสร็จ
เราทำเส้นจี้หมูสับแล้วก็ตัวตับเหล็กมาลวก
ลวกเส้นจี้เสร็จอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมาลวกแล้วก็เอามาใส่นี้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวก็เตรียมน้ำไว้อันหนึ่งสำหรับลวกเส้นจี้
อ๋อ ค่ะ
อ่ากลับมาดูต่อเขาทำเสร็จหรือยัง
อืม ค่ะ อืมต้องลอกให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ให้หมดเลยค่ะตัดเฉือนทิ้งให้หมดเลย
ค่ะ
ให้เหลือเฉพาะ ส่วนที่เป็นเนื้อสีน้ำตาล
อืม หลังจากที่เราหั่นเส้นจีแล้วนี่ต่อไปนี่จะเป็นการทำอะไรคะ
แช่น้ำไว้นะคะแช่น้ำสักพักหนึ่งเพื่อให้กลิ่นอะไรนี้ออก
อืม ค่ะ ประมาณกี่นาทีคะ
สักเกลือสักห้าห้านาทีก็ได้
ห้านาทีเป็นน้ำผสมเกลือใช่ไหมคะ
ค่ะ เสร็จแล้วก็
อืม
นำไปลวกพอสุก
ค่ะ